มาสวัสดีครับผมนะเมื่อนี้ลูกค้าก็มาหาจากอรัญประเทศนะพอดีรถคันเก่าแล้วประสบอุบัติเหตุไอ้เสมก็เลยมาดูคันใหม่นะจัดให้ผมหน่อยผ่อนถูกๆ เดี๋ยวไปดูกัน <laughs> คันเก่าแล้วประสบอุบัติเหตุนะก็เลยอยากได้คันใหม่ นะมามามา คุยกับลูกค้ากันเรา สวัสดีครับ
สวัสดีคร
มาครอบครัวเลย
มาหมดครอบครัวเลย สวัสดีครับ
มาจากไหนครับ
อรัญครับ
อรัญประเทศไหนที่อาชีพอยู่
ผมวิ่งน้ำครับ
อ๋อเนี่ย
ส่งน้ำถังตามบ้านนี่
นะผู้ใดเป็นคนซื้อลูกชายเลยนี่ เออลูกชายซื้อเด้อเอาพอผ่อน
สองงวดแล้วจ่ายไปงวด
โอเคป่ะ
ไม่ใช่ผมเขาเป็นคนผ่อน
อ๋อ
อ๋อนึกว่าทั้งบอลทั้งซื้อ
เขาเอาชื่อผมมาซื้อแต่เขาเป็นคนผ่อน
โอเคอย่างนี้รู้เรื่องเลยจัดให้นะเพิ่งไปรถรุ่นยังครับพี่ชาย
คืนนะ
1.9ครับ 1.9เอาแคปตอนเย็นสี่ประตู
สี่ประตู
จัดเต็มเลยเอา LDA ไหมหรือ S หรือ L หรือ Z
เอาเดี๋ยวเบิ่งกันครับ
นี่ FC ตัวจริงนี่อ่ะแถมเสื้อให้ใส่เสื้อไว้เวลาไปเที่ยวหรือขายของนะ แล้วก็ถ้ามีคนมาซื้อรับอีก5,000
โอ้โหสุดยอด กินข้าวย่างกินข้าวย่าง
กินข้าวหรือยัง
เดี๋ยวหนูไปแล้วจ้า
นี่แม่กินมายัง
กินแล้วค่ะ
โอ้ยเราจะสั่งข้าวมากินหน่อยนะน้อง
สั่งเอากลับบ้าน
เดี๋ยวสั่งให้กลับบ้านอีกแล้วก็
มาม่าปลากระป๋อง
มีกาแฟ
โอวัลติน
นะอยากได้ปลาดิโกเดี๋ยวสั่งให้อีก
สุดยอด
โอเคขอบคุณคุณพ่อขอบคุณพี่ยาย
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เห็นไลน์หายเสียงพูดตั้งเป็นเดือนแล้วนะ
นะครับ
ไม่หรอ
เออไอเสียงบาน
ไอเสียงโซเชียลก็คือไลน์มาทีนึงเนี่ยก็คือขามมือโซเชียลไลน์ <laughs> มันหลายบท <laughs> มันหลายบทจังแหวนไป
แต่ ก็อุตส่าห์ยังมาหากันเนาะขอบคุณหลายๆครับ
ครับผู้ใดโทรไม่ได้รับสายหรือไหนก็เข้ามาที่โชว์รูมนะครับ อยู่ตรงขามบิ๊กซี่นะส่วนไลน์ก็ ต้องรอเห็นบุญก่อน <laughs> รอยมือโซเชียล
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อย่าไปจับลูกเขาลูกเขาไหลตาย
เอากระบะสี่ประตูครับนะฮะพอดีคันเก่าเกิดอุบัติเหตุแล้วส่งมาทางไลน์หายเสียมนะก็จัดให้หน่อยเสียมช่วยทำมาหากินหน่อยนะจะเอาสี่ประตูไปจวด
เอาคือหูขนาดไล่บ่อ่านคือหู
ฮะ
คือหู
ก็อ่านปั๊บเมื่อกี้นี่อ่านไลน์ก็เลยยางมาอ่านคลิปให้เล่านี่แหละ อ่านแต่ว่าอ่านซ่านะอ่ะพิมพ์คำว่า
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
ใจเสมฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋า แจ๋ว